เราตั้งอกตั้งใจที่จะทำกันเพื่อให้อำเภอของเรานะครับปราศจากโควิด ทั้งหมดนะครับ ตรวจหมดนะครับผมคุยกับคุณสุริยาเมื่อกี้นี้ครับทุกอย่างนะครับน้ำตาก็จะต้องไปอยู่แล้วประเดี๋ยวนะครับแล้วก็มีเรื่องที่เกิดขึ้นในเมื่อวาน ส่วนเรื่องที่ท่านนายกจะฉีดหรือไม่ฉีดนะครับไม่ใช่ประเด็นนะครับวันนี้ครับ
ท่านประธานชมรมนะครับทางสมาชิกชมรมกาแฟยามเช้าทุกท่านนะครับ ก็ บรรยากาศของพวกเรานะครับมันจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับ ผมอยู่ที่อื่นเนี่ยเราก็มีกาแฟยามเช้านะครับแต่ว่าเราเดือนละครั้ง นะครับแต่สิงหนครเนี่ยเรามีทุกอาทิตย์นะครับทุกวันอังคาร นะครับอันนี้คือความแตกต่างนะครับแสดงถึง ความพร้อมความร่วมมือของพี่น้องสิงหนครนะครับของครอบครัวสิงหนครที่ พวกเราเนี่ยนะครับ ได้มารวมตัวกันแล้วก็ทุกคนต่างเสียสละนะครับเสียสละที่มาเป็นส่วนหนึ่งของชมรมกาแฟยามเช้าแล้วก็ได้ ร่วมกันในการที่จะสมทบนะครับสมทบซึ่งเห็นแล้วเนี่ยว่านี่คือความร่วมไม้ร่วมมือของพวกเรานะครับแล้วก็ เวทีตรงนี้นะครับก็เป็นเวทีที่ พวกเราเนี่ยนะครับนำสิ่งต่างๆที่พวกเรา มีความรู้นะครับหรือว่ามีสิ่งที่จะมาประสานเนี่ยนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทางสมาชิกนะครับก็ นี่คือข้อดีของที่พวกเรานะครับมาเป็นครอบครัวกาแฟยามเช้านะครับที่เราสามารถพูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการนะครับมาพบปะมานั่งคุยกันแบบนี้นะครับมันเหมือนคนในครอบครัว นะครับคนในครอบครัวที่เรามานั่งทานข้าวทานขนมด้วยกัน คุยสัพเพเหระนะครับแล้วก็เราก็ได้สิ่งเหล่านั้นนะครับไป ไปทำนะครับไปดำเนินการนะครับก็ต้องขอบคุณท่านประธานชมรมนะครับเมื่อกี้ท่านบอกมาแล้ว30กว่าปีนะครับตั้งแต่ท่านสุนทรทิพย์ภักดีนะครับซึ่งก็เป็นพี่ชายที่น่ารักนะครับก็เสียดายว่าท่าน มาเสียชีวิตเสียก่อนนะครับจริงๆแล้วอนาคตของท่านเนี่ยต้องเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแต่ว่า ช่วยด้วย สถานการณ์ที่ท่าน นะครับไปอยู่ในพื้นที่ของ ปัตตานีนะครับตอนนั้นผมก็อยู่ปัตตานีด้วยตอนที่ท่านโดนเนี่ยนะครับก็ ทำให้เราสูญเสียบุคลากรที่เก่ง นะครับท่านเป็นนักปกครองที่เก่งมากนะครับเป็นผู้ที่เริ่มที่ดีนะครับก็ สิ่งที่ท่าน ได้คิดได้ทำมาเนี่ยนะครับได้ คงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนะครับเป็นคุณค่าของสิงหนคร นะครับนี่ก็ต้องขอบคุณท่าน นะครับที่ท่านได้ร่วมกับพี่น้องไว้นะครับแล้วก็ทำให้พวกเรารุ่นหลังที่มาอยู่สิงหนครเนี่ยนะครับได้เดินตามรอยเท้าที่ท่านได้ทำไว้ให้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับวันนี้ มีงานบุญนะครับ ผมก็เตรียมขยะไว้แล้วนะครับเก็บรวบรวมไว้นะครับก็จะไปเป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะไปทอดผ้าป่าขยะนะครับแล้วก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการ มา <coughs> ช่วยเหลือโรงพยาบาลนะครับในการที่จะสมทบทุนนะครับ สิงหนครของเราเนี่ยนะครับตอนนี้ ผมคิดว่า เรา กำลังที่จะ ก้าวเดินไปสู่ จุดสำคัญ นะครับเรามีความเชื่อมโยง กับหลายๆภาคส่วนนะครับตอนนี้เรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยนะครับเป็นการท่องเที่ยวที่ผมว่าเป็นความต้องการของ สังคมโดยเฉพาะในสถานการณ์ บ้านเมืองเราตอนนี้นะครับ การส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับก็เป็นสิ่งที่ ดีสำหรับชีวิตของ คนไทยเรานะครับเพราะว่า เราจะหวังพึ่งการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยนะครับก็คงต้องใช้เวลาอีกนานแต่ถ้าเราส่งเสริมให้คนไทยเที่ยวในประเทศไทยโดยเฉพาะ คนในพื้นที่ นะครับสงขลาของเราเนี่ยนะครับได้เที่ยวในสงขลา นะครับสงขลาของเราเนี่ยทุกๆอำเภอเรามีสิ่งดีๆนะครับเยอะแยะไปหมด โดยเฉพาะสิงหนครของเราเนี่ยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยคนสงขลาชอบไปเที่ยวพัทลุง นะครับหลาดใต้โหนดบ้างหลาดต้นไผ่บ้างนะครับตอนนี้ สิงหนครเรามีนะครับแล้วก็บรรยากาศก็ดีนะครับแล้วก็ความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนนะครับพี่น้อง ที่มาร่วมนะครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับเรามี ของดีๆในชุมชนมาจำหน่ายนะครับแล้วก็มีความเชื่อมโยงนะครับเชื่อมโยงกับทีมงาน ที่เทพหยาของคุณเอี้ยงเนี่ยนะครับก็ ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นจุดขายให้กับ สิงหนครของเรานะครับแล้วก็มีความเชื่อมโยงไปอีกหลายที่นะครับเริ่มต้นจากวัดป่าขาดไปที่เทพหยาไปที่ชะแล นะครับนี่คือเส้นทางที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็อาจจะเชื่อมโยงไปจุดอื่นๆนะครับแล้วก็ที่ได้คุยกัน ในทีมงานที่หัวเขาของเราตรงนี้นะครับเรามีเมืองเก่าแล้วก็ มีสิ่งดีๆที่ทางทีมงานตอนนี้กำลังคิดนะครับกำลังคิดที่จะทำเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็จะมีการล่องเรือ นะครับในทะเลสาบสงขลาของเราเนี่ยนะครับเนี่ยคือสิ่งที่คิดว่า สิงหนครของเราเนี่ยนะครับน่าจะนอกเหนือจากอุตสาหกรรมที่เรามีความเข้มแข็งอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ภาคส่วนตรงนี้ก็จะการดึง ภาษีนะครับดึงเม็ดเงินลงมาให้กับสิงหนครของเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรานะครับความเข้มแข็งของครอบครัวสิงหนครเนี่ยนะครับจะไปช่วยเสริมสิ่งต่างๆที่เราเป็นจุดดีจุดเด่นของสิงหนครและก็เป็นจุดที่เราจะ ช่วยกันในการที่จะเผยแพร่นะครับดึงดูดคนในสงขลาของเรานะครับคนจังหวัดใกล้เคียงนะครับให้มาเที่ยวสงขลาให้มาเที่ยวสิงหนครนะครับนี่คือสิ่งที่คิดว่าจะช่วยกับ ครอบครัวสิงหนครนะครับในการที่จะขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้นะครับก็ขออนุญาต นำเรียนนะครับกับพี่น้องชมรมกาแฟยามเช้าในวันนี้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ